รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาววิภาพรภาวงศ์รหัสนักศึกษา 54101205122 ค่ะ ชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ สาขาวิชาสังคมศึกษาหมู่เรียน1คณะครุศาสตร์ชั้นปีที่ 1 ค่ะ
ดิฉัน นางสาวพรพิมลราชคำ ชื่อเล่นชื่อก้อยค่ะ รหัสนักศึกษา 54101205120 สาขาวิชาสังคมศึกษา ชั้นปีที่ 1 คณะครุศาสตร์ ต่อไปนี้ก็จะขอนำเสนอผลงานในเรื่องการทิ้งขยะไม่เป็นที่ค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์เพื่อสุขภาพสอนโดยอาจารย์ถากรเจริญลำค่ะ
ค่ะสำหรับการทิ้งขยะไม่เป็นที่ ก็ถือเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ทำลายสิ่งแวดล้อมให้เสื่อมโทรมได้ค่ะ การทิ้งขยะลงถัง คนส่วนใหญ่จะถือเอาความสะดวกและความมักง่าย ที่มีอยู่ในตัว พอมีขยะ เช่น ถุงพลาสติก เศษกระดาษ ขวดพลาสติก และอื่นๆ พอคิดจะทิ้งขยะตรงไหน ก็ทิ้งตามใจของตน ถึงแม้จะมีถังขยะในบางครั้งก็ไม่ทิ้งลงถังขยะ หรือทิ้งแล้วไม่ลงถัง ก็ไม่เก็บขึ้นมาทิ้งใหม่ เพราะคิดว่าเดี๋ยวก็มีคนมาเก็บเอง จนถือเป็นนิสัยความเคยชิน คนส่วนมากจะทำแบบนี้จึงทำให้สภาพแวดล้อมของเราสกปรก ส่งกลิ่นเหม็นไม่น่าอยู่ สร้างภาระให้กับคนเก็บขยะค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ยังสร้างภาระให้กับโลก ส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ ถ้าเราปฏิบัติตัวแบบนี้ จะทำให้บ้านเมืองของเราไม่น่าอยู่ เพราะเต็มไปด้วยขยะ ขยะ และก็ขยะค่ะ
ดังนั้นการทิ้งขยะให้ลงถังนั้นล้วนมีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น เช่นทำให้บ้านเมืองของเราน่าอยู่มีบรรยากาศที่สวยงาม และลดปัญหามลพิษในอากาศ และเป็นการฝึกนิสัยให้เราเป็นคนรักษาความสะอาด สวยงาม และน่าอยู่มีความสุข เห็นไหมว่าความดีนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยากอย่างที่คิด แต่เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายถ้าทุกคนทำความดีกันมากขึ้น โลกของเราก็คงมีความสุขกันมากในทุกๆด้านค่ะ ดังนั้นกลุ่มของดิฉันก็ขอฝากข้อคิดให้กับทุกคนด้วยนะคะ ช่วยกันรักษาความสะอาดของบ้านเมืองโดยการทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับกลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ